อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า อ่ะไงบ้างครับ ฟื้นหรือยังกับความพ่ายแพ้ ในพรีเมียร์ลีกนะครับถึง สี่ นัดรวดนะครับแล้วก็ รวมทุกรายการตอนนี้แข่งหกนัด แพ้ห้าชนะหนึ่งครับทุกรายการตั้งแต่แพ้ซีรีส์แพ้ต่อเนื่องมานะครับ ของลิเวอร์พูลอ่ะพักกันไว้ก่อนครับมาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนครับเมื่อคืนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมปอร์ตสมัธชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับอาร์เซนอลยังแรงต่อเนื่องนะครับเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ แอสตันวิลล่าชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับเปิดบ้านพ่ายให้กับเบิร์นสลีย์ไปสองประตูต่อสามเอเวอร์ตันครับก็ย่ำแย่ไม่แพ้กันครับแพ้ให้กับสเปอร์คาบ้านตัวเองถึงศูนย์ประตูต่อสามนะครับ ทำให้ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับอาร์เซนอลนำเป็นจ่าฝูงมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนนะครับ บอร์นมัธขึ้นมาเป็นที่สองนะครับมีอยู่สิบแปดคะแนนท็อตแนมฮอตสเปอร์กับซันเดอร์แลนด์นะครับมีอยู่สิบเจ็ดคะแนนร่วมกันนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้หล่นมาที่ห้าครับมีอยู่สิบหกคะแนน แมนยูก็มีสิบหกคะแนนเท่ากับแมนซิตี้นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับหล่นมาอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับมีอยู่สิบห้าคะแนนเท่ากันกับแอสตันวิลล่าครับเชลซีหล่นไปอยู่ที่เก้าครับมีอยู่สิบสี่คะแนนคริสตัลพาเลซและเบรนท์ฟอร์ดนะครับมีอยู่สิบสามคะแนน นิวคาสเซิลอยู่ที่สิบสองครับมีอยู่สิบสองคะแนนนะครับเท่ากันกับไบรตันนะครับผม เอเวอร์ตันอันดับสิบสี่นะครับอันดับสิบห้าลีดยูไนเต็ดอันดับสิบหกเบิร์นลีย์อันดับสิบเจ็ดฟูลแลมที่มีแปดคะแนนครับโซนตกชั้นครับสามทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์มีอยู่แค่ห้าคะแนนนะครับ เวสต์แฮมนะครับมีอยู่แค่สี่คะแนนและวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ มีอยู่แค่สองคะแนนนะครับยังไม่เคยชนะใครนะครับในฤดูกาลนี้ของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับ อ่ะ อันนี้คืออันดับตารางคะแนนนะครับของพรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อจบ matchday ที่เก้านะครับอาร์เซนอลตอนนี้นำโด่งเลยนะครับนำอันดับสองอยู่ปอร์ตสมัธอยู่ถึงอ่า ห้าคะแนนนะครับผมแล้วก็ อ่าสี่คะแนนสิเออนำปอร์ตสมัธอยู่สี่คะแนนนะครับขออภัยนะครับ นำลิเวอร์พูลนี่อยู่ถึงเจ็ดคะแนนนะครับโอ้โห หนักหนานะครับอัตราต่อรองแชมป์นี่น่าจะไปไกลแล้วนะครับ อัตราต่อรองแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับของ อังกฤษนะครับที่เขาออกมานะครับ ทีมที่จะเต็งแชมป์นี่ก็คือตอนนี้อาร์เซนอลขึ้นไปเต็งหนึ่งนะครับ แทงสองได้หนึ่งนะครับผมแมนซิตี้เต็งสองครับแทงหนึ่งได้ห้านะครับลิเวอร์พูลแทงหนึ่งได้แปดเป็นเต็งสามนะครับเต็งสี่เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแทงหนึ่งได้ยี่สิบแปดนะครับเชลซีนะครับ ขึ้นมาเป็น อ่าเชลซีไม่ใช่ขึ้นมาสิ เชลซีนะครับแทงหนึ่งได้สี่สิบห้านะครับแล้วก็เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเป็นเต็งหกแทงหนึ่งได้หกสิบหกนะครับ บอร์นมัธนะครับ แทงหนึ่งได้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับยังอยู่อีกไกลนะครับแล้วก็ ซันเดอร์แลนด์แทงหนึ่งได้สองร้อยห้าสิบนะครับเท่ากันกับนิวคาสเซิลนะครับอันนี้คือคะแนน อันดับต่อรองทางพรีเมียร์ลีกนะครับอันดับคะแนนนะครับผมส่วนกุนซือนะครับ กุนซือนี้บอล พนันรับกฎหมายก็ปรับอัตราต่อรองใหม่นะครับ เต็งหนึ่งยังเป็นอ่าวิกเตอร์เปเรล่าของวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับจะโดนปลดนะครับอืม เต็งสองนี่เป็นอ่านูโน่นะครับของเวสต์แฮมนะครับเข้ามาสานต่องาน ที่เวสต์แฮมนะครับหลังจากเขาออกจากฟอเรสต์ก็ยังพาเวสต์แฮมไม่ฟื้นนะครับเต็งสามนี่เป็นดานิเอลเฟอร์นะครับผม เต็งสี่นี่เป็นร่วมกันนะครับระหว่างมาโกซิวานะครับกับอาร์เนอร์สล็อตนะครับอ่าอาร์เนอร์สล็อตตอนนี้ขึ้นมาเป็นเต็งสี่กุนซือที่จะโดนไล่แล้วนะครับอัตราต่อรองของอาร์เนอร์สล็อตนะครับอยู่ที่แทงหนึ่งได้สิบสองนะครับอ่า อ่ะ เยอะเอ้ยแทงสิบสองได้หนึ่งใช่ไหม สิบสองต่อหนึ่งนะครับผม ก็ถือว่าหนักอยู่นะครับสำหรับอาร์เนอร์สล็อตตอนนี้จากที่ปลอดภัยแล้วนะครับผม เออ มาไปตามผลงานนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับ กลางสัปดาห์นี้เปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับที่ผลงานไม่ดีเหมือนกันนะครับ พาเลซนี่ก็แพ้ต่อเนื่องมาเหมือนกันนะครับแพ้ในบอลยุโรปแล้วก็แพ้ในบอลลีกมาถึงสองนัดแล้วนะครับผม ต้องมาเยือนลิเวอร์พูลในคาราบาวครับนะครับก็รอดูนะครับว่าใครจะทำได้ดีกว่ากัน ตอนนี้แฟนลิเวอร์พูลแล้วก็ใจตุ้มๆต่อมๆนะครับ ส่วนสุดสัปดาห์ครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมฟอร์มแรงตอนนี้อย่างแอสตันวิลล่านะครับ ที่เริ่มเก็บคะแนนเป็นกอบเป็นกำนะครับไต่อันดับขึ้นมาแล้ว ก็ว่ากันไปนะครับผม อ่ะ มาดูเรื่องดีๆบ้างครับโทนี่กักสโปนะครับโคดี้กักโปนะครับลงเล่นในพรีเมียร์ลีกให้ลิเวอร์พูลครบหนึ่งร้อยนัดแล้วนะครับ โอ้แป๊บเดียวนะครับ กักโปเนี่ย ของเราก็เล่นในพรีเมียร์ลีกให้ลิเวอร์พูลถึงหนึ่งร้อยนัดแล้วนะครับ เป็นกองหน้าจอมตัดเลี้ยงใช่ไหมครับเลี้ยงในอย่างเดียวนะครับกักโป ส่วนแอนดรูโรเบอร์สันนะครับลงเล่นให้ลิเวอร์พูลทุกรายการ ถึงสามร้อยห้าสิบนัดแล้วนะครับ โอ้โรโบนี่เล่นมานานนะครับยิงได้สิบสองประตูนะครับทำได้ถึงหกสิบแปดแอสซิสต์นะครับ และตอนนี้เป็นสัญญาปีสุดท้ายของโรโบแล้วนะครับ เข้าสู่ปีสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับโรโบนะครับ มาดูอื่นๆกันบ้างครับอาร์เนสลอตนะครับผม เขาก็สร้างสถิติต่างๆที่ไม่น่าจดจำนะครับ หกนัดหลังนะครับแพ้ห้านะครับชนะหนึ่งนะครับ แพ้ในลีกตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกติดต่อกันทั้งสี่นัดนะครับเสียประตูติดต่อกันทั้งหกนัดที่ลงแข่งทุกรายการครับ และเสียประตูในยี่สิบห้านาทีแรกทุกนัดด้วยนะครับผมโอ้โห หนักเลยครับ ทั้งฤดูกาลแข่งมาสิบสามนัดทุกรายการนะครับเก็บคลีนชีทได้แค่สองนัดนะครับ เสียประตูมากกว่าสองลูกนะครับในเจ็ดนัดจากสิบสามนัดนะครับ เป็นอะไรที่เยอะมากครับย่ำแย่มากครับในแนวรับนะครับเสียประตูเป็นว่าเล่นเลยนะครับ แล้วก็ เขาสถิติเขาบอกว่าตั้งแต่นาทีที่แปดสิบสามเป็นต้นไปเนี่ยลิเวอร์พูลต้องยิงเพื่อให้ได้แต้มหรือเพื่อต้องยิงให้ชนะเนี่ย ถึงสิบสองนัดนะครับ พูดง่ายๆว่าสิบสองในสิบสามนัดเนี่ย ในนาทีที่แปดสิบสามเป็นต้นไปเนี่ยลิเวอร์พูลยัง ยังไม่นำคู่แข่งนะ มีนัดเดียวที่นำก็คือนำอาร์เซนอลนะครับโอ้โหอะไรจะไหนขนาดนั้นนะครับ สำหรับลิเวอร์พูล อ่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับพูดหลังเกมนะครับบอกว่า อย่างที่คุณรู้ฟุตบอลไม่ได้ง่ายและราบรื่นเสมอไปครับ แต่ตัวผมโชคดีมากนะครับที่มีผู้นำที่ดีและคนที่ดีที่อยู่รอบกายนะครับในเวลานั้น ตอนที่ลิเวอร์พูลกำลังบากคือเขาพูดถึงตอนที่เขาอยู่ลิเวอร์พูลครับ สโมสรลิเวอร์พูล ถูกคาดหวังว่าต้องชนะตลอดเวลาครับแต่ในบางความเป็นจริงมันไม่ใช่ครับดังนั้นเมื่อคุณทำไม่ได้อย่างนั้นนะครับ คนที่อยู่รอบตัวคุณเขาจะช่วยเหลือคุณนะครับคนดีๆเหล่านั้นนะครับ โชคดีตอนนั้นผมมีเพื่อนร่วมทีมที่ดีนะครับ มีสิ่งดีๆที่อยู่ในลิเวอร์พูลนะครับ ผมสวมปลอกแขนกัปตันทีมตอนนั้นนะครับ และ สี่ถึงห้า คนที่อยู่ในนั้นก็เคียงข้างผมสนับสนุนผมช่วยเหลือและผลักดันกันไปนะครับ อืมผมเชื่อว่าพวกเขาก็คือลิเวอร์พูลในปัจจุบันครับ จะกลับมาได้และเขาจะผ่านเวลาแบบนั้นได้ครับ สุดท้ายแล้วนะครับลิเวอร์พูลก็ยังยิ่งใหญ่อยู่เสมอนะครับอันนี้คือกัปตันเฮนโดพูดไว้นะครับ คือมันมีช่วงที่ลิเวอร์พูลซีรีส์แพ้รวดตอนยุคเจอร์เก้นคล็อปก็เหมือนกันนะครับ ที่หนักหนาสาหัสมากก็คือช่วงปีที่หลังจากได้แชมป์นะครับ ต่อเนื่องกันเลยจนกระทั่งเจอร์เก้นคล็อปต้องทำการ สร้างทีมขึ้นมาใหม่เป็นเจอร์เก้นคล็อป เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ก่อนจะส่งมอบให้อาร์เนสล็อตที่เราเห็นกันนะครับ สถิติอย่างนึงนะครับเกี่ยวกับลิเวอร์พูลอย่างเช่น ลูก ทุ่มนะครับหรือลูกเตะมุมเนี่ย ลิเวอร์พูลนะครับ เสียถึงสิบสี่ประตูนะครับมาจากลูกทุ่มไกลสามลูกครับเตะมุมสองแล้วก็ฟรีคิกหนึ่งลูกนะครับ พูดง่ายๆว่าประตูที่ลิเวอร์พูลเสียครึ่งหนึ่งมาจากลูกตั้งเตะแบบนี้แหละครับสถิติที่บอกนะครับผม อ่ะ ไม่ว่ายังไงก็ตามครับตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือเชียร์ทีมต่อไปครับ อาร์เนอร์สล็อตอาจจะได้ออกจากลิเวอร์พูลหรือไม่ได้ออกจากลิเวอร์พูลอันนี้ตอบไม่ได้นะครับอนาคตมันมีข่าวว่าทีมลิเวอร์พูลเนี่ยผู้บริหารจะต่อสัญญาเขาในช่วง ที่จบห้านัดแรกที่ทำซีรีส์ชนะรวดห้านัดนะครับแต่ว่าหลังจากแพ้มาเนี่ยเรื่องก็เหมือนเงียบๆแต่ข่าววงในยังบอกว่า ผู้บริหารลิเวอร์พูลก็ยังอยากต่อสัญญากับเขาต่อไปนะครับ อ่ะอะไรก็ตามแต่นะครับฟุตบอลก็เป็นแบบนี้ครับมีแพ้มีชนะและบางครั้งมันก็แพ้ต่อเนื่องเป็นซีรีส์อย่างนี้แหละครับ มันจะอยู่ที่ตรงไหนคนที่จะแก้ได้ คืออาร์เน สล็อต หรือเขาจะแก้ไม่ได้เลยอันนี้ก็เวลาจะให้คำตอบนะครับ สำหรับข่าววันนี้ก็คงประมาณแค่นี้นะครับผมโอ้มาสรุปผลฟุตบอลคู่อื่นๆดีกว่า นอกจากพรีเมียร์ลีกนะครับลาลิก้าสเปนนะครับ